สวัสดีค่ะ สบายดีทุกคนนะคะ ไปต่อกันที่ราศีเมษธาตุไฟค่ะ เนื้อคู่ค่ะ สบายก็ถูกใจก็จะคบกันนะคะ เราอ่านเชื่อมโยงดวงดาวของวันสิ้นเดือนนะคะ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ วางแผนชีวิต ความรักกันนะคะ ราศีเมษค่ะ สบายสบายลันลานะคะ ชีวิตลันลาค่ะ อ่ะ ถูกใจก็คบกันนะคะ ร่างกายแข็งแรงสุขภาพดีนะคะ ชอบเดินทางท่องเที่ยวเป็นนักเดินทางค่ะ ชีวิตโสดอิสระ อยู่คนเดียวก็อยู่ลำพังได้นะคะ เป็นคนเก่งนะคะ ขารุก บุกเข้าไปนะคะ กายใจแข็งแรงค่ะ ปัญหาก็คือ ถ้าไม่สามารถรับผิดชอบ ชีวิตของตนเองได้ นะก็ต้อง มีคู่แล้วนะ นะ นะ มีคู่ค่ะ มีเจ้าของนะคะ นะ ไม่งั้นก็ ไม่สบายแล้วนะ สบายสบายต้องมีคู่ค่ะ นะ ชีวิตลันลานะคะ อย่าได้แคร์ ก็ต้อง ได้ ตั้งหลักนะ เชื่อมั่นในตน เชื่อไม่ตลอดนะคะ เพราะว่า ชีวิต ต้องรับผิดชอบ ใครที่มาจะมาร่วมรับผิดชอบตัวเรานะ ก็ the love นะ คนรักค่ะ ต้องมี เพื่อนสนิทใกล้ชิดกันเหมือนญาตินะคะ นะ ตนเองค่ะต้องมีคู่นะคะ คู่นี้ดีมากเลยค่ะ เป็นทหารตำรวจนักปกครองนะคะ เป็นท่านผู้นำนะ เป็นคู่ที่ มีการเงินดีมากเป็นข้าราชการทำงานใหญ่ค่ะไม่มีปัญหาเลย ได้พบคู่คนนี้ เป็นเพื่อนกันก่อนนะคะ พอเป็นเพื่อนแล้วก็ สนับสนุนกระตุ้นเป็นกองเชียร์ให้ได้ลาภนะลาภนี้ก็มาทับตัวเลยนะคะชีวิตก็เลยลันลาค่ะสบายสบาย นะ รักเก่าที่เกินจะทนไปแล้วนะ ไปเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ค่ะ การโยกย้ายเปลี่ยนแปลง นะต้องจบค่ะ ตนเองก็ได้ฉลองมงคลสมรสนะ ก็ได้เริ่มต้น แต่งงานค่ะอุ้มท้องตั้งครรภ์อ้วนๆท้วมๆสบายแล้ว สิ่งที่ คิดเอาไว้ในใจ นะแม้จะไม่ถูกใจเท่าไรแต่ ก็ได้พบเศรษฐีตัวใหญ่ๆท้วมๆนะการเงินดีมากเลย ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปแล้วค่ะ ได้พบคู่ มีสัตว์เลี้ยงแสนรักด้วย ลันลาแล้วค่ะสบายสบายนะคะ ก็ได้พบกับความ มั่นคงผูกพันนะมีบุตรนะคะมีบุตรค่ะ ก็ได้ ฉลองความ มั่นคง ครั้งนี้สำเร็จ เหมือนการสอบแข่งขันแล้ว ได้พบกับ นะ ที่ทำการงานใหญ่โตโออาสวยหรูหรานะ ล้มแล้วลุกขึ้นได้ใหม่นะคะ นะอยู่ในช่วง ที่เลือกคู่นี่แหละค่ะ นะ ก็ได้ พบกับพ่อไม้แม่ไม้นะ ผ่าน การผ่าตัดครอบครัวมาแล้วแต่งงานมาแล้วนะคู่คนนี้แหละค่ะ ที่จะนำพา ให้ได้พบกับ การเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆนะชีวิตเริ่มต้นแล้วค่ะ ลันลาแล้วค่ะมีคู่ค่ะ เปลี่ยนแปลงโยกย้ายชีวิต ได้ลาภ ก็ได้รับการอุปถัมภ์ จากคนต่างที่ต่างถิ่นต่างประเทศแดนไกลนะ ชีวิตก็ สดใสลันลานะ ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรมาก มีสาระบ้างไร้สาระบ้าง ก็ มีกินมีใช้นะ แล้ว อีกคนล่ะก็เรื่องของเขา เราไม่เกี่ยวนะมันยากเกินไปสำหรับ คนที่ต้องพึ่งพาตนเองนะ สรุปแล้ว ชีวิต กินอิ่มหนำสำราญนะ บ้านรถหลักทรัพย์ที่ดินพร้อม นะก็ได้ มีเจ้าของลันลา สบายสบาย คบกันไปยาวๆ การตัดสินใจครั้งสำคัญนี้ก็เพื่อ การงานอาชีพด้วยนะคะนะ ได้ทำงานเกี่ยวข้องกับสุขภาพก็ดี ได้ทำงานเกี่ยวข้อง เกี่ยวข้องกับสินค้านะเครื่องสำอางแต่งตัวให้สวยให้หล่อ ก็ดีนะคะ สบายสบายเดี๋ยวก็ผ่านไปนะคะไม่มีอะไรมาแล้วไม่ไป ทุกสิ่งเป็นเรื่องชั่วคราวนะคะ นะ รักเก่าไปแล้วพบรักใหม่ที่ ได้แต่งตัวเสื้อผ้าหน้าผมนะ แต่แต่งตัวตามตามตลาดเอาใจวัยรุ่นนะคะ ส่งสินค้า เดลิเวอรี่ นะคะ แต่งตัวทันสมัยใหม่ค่ะ สไตล์วัยรุ่นนะแต่งตัวตามใจฉันอย่าได้แคร์ นะข้างในจะอกตรมขมไม่เช่นไรแต่ข้างนอกสดใส ละลาสบายสบาย ปรับตัวปรับทัศนคติก็รอดปลอดภัยเหมือนผีเสื้อตายและฟื้นเกิดใหม่ โบยบินออกสู่โลกกว้างนะคะปรับตัวเปลี่ยนแปลงก็ได้พบกับ ความรุ่งเรืองก้าวหน้าการได้รับ อุปถัมภ์นะกับ เจ้านายนะผู้ใหญ่กว่าค่ะ แตกต่างกันทางพื้นเพเชื้อชาติศาสนาก็ปรับตัวได้ก็ล้มและลุกขึ้นใหม่ ดูชลิงอยู่แวดล้อมกับธรรมชาตินะสายลมแสงแดดนะคะ ลันลาค่ะ ชีวิตใหม่ เริ่มต้นได้ด้วยการตัดสินใจที่ เลือกการ มีคู่ ที่ได้จับจ่ายใช้สอยได้ สบายสบาย